ยินดีต้อนรับสู่เปลวไฟลับพวกเขาบอกว่าครอบครัวสร้างขึ้นจากความรักความไว้เนื้อเชื่อใจและขอบเขตฉันเคยเชื่ออย่างนั้นฉันเชื่ออย่างสุดใจว่าไม่มีอะไรจะทำให้ฉันก้าวข้ามเส้นเหล่านั้นได้แต่ชีวิตมีวิธีทดสอบสิ่งที่คุณคิดคุณก็รู้มันค่อยๆเป็นไปอย่างละเอียดอ่อนจนกระทั่งวันหนึ่งคุณพบว่าตัวเองอยู่ในช่วงเวลาที่คุณสาบานว่าจะไม่มีวันเกิดขึ้นชื่อของฉันคือแคลร์อายุ สี่สิบหก ปีและตลอด แปด ปีที่ผ่านมาฉันแต่งงานกับแดเนียลผู้ชายที่ครั้งหนึ่งฉันเคยเชื่อว่าเป็นนิรันดร์ของฉันแดเนียลมีลูกชายจากการแต่งงานครั้งแรกของเขาชื่อว่าอีธาน เมื่อฉันเจออีธานเขาอายุเพียง สิบห้า ปีสูงผอมมีความเดอดาแบบเด็กผู้ชายที่เขาพยายามปิดบังด้วยคำพูดเสียดสีในเวลานั้นฉันไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากอยากจะเป็นแม่เลี้ยงที่ให้การสนับสนุนฉันแน่ใจว่าวันเกิดของเขาจะถูกจดจำมีของว่างที่เขาชอบอยู่ในตู้และเขารู้ว่าประตูของฉันเปิดอยู่เสมอหากเขาต้องการคุยด้วยฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ทำให้หัวใจของฉันเต้นรัวได้ด้วยเพียงแค่การมอง เมื่อแดเนียลกับฉันแต่งงานกันอีธานอาศัยอยู่กับแม่ของเขาในรัฐอื่นเราพบเขาในช่วงวันหยุดและในฤดูร้อนเป็นครั้งคราวการมาเยี่ยมเหล่านั้นเป็นไปอย่างสบายๆมีการทำบาร์บีคิวเล่นเกมกระดานและถ่ายรูปครอบครัวมีระยะห่างที่สบายๆระหว่างเราซึ่งทำให้ง่ายต่อการรักษาบทบาทของฉันแต่เมื่อสามปีที่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอีธานเรียนจบมหาวิทยาลัยและตัดสินใจย้ายกลับมาที่เมืองของเราในตอนแรกเขามีที่พักของตัวเองแต่ค่าเช่าแพงและหลังจากเลิกกับแฟนเขาก็ถามว่าเขาจะมาอยู่กับเราสักพักเพื่อเก็บเงินได้ไหมแดเนียลไม่ลังเลและเอาจริงๆฉันก็ไม่ลังเลเช่นกันฉันบอกตัวเองว่ามันจะเป็นแค่ชั่วคราวและมันคงจะดีที่มีเขาอยู่ใกล้ๆเดือนแรกก็เป็นอย่างนั้นเลยมันดีมากตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วมีไหล่ที่กว้างขึ้นและความมั่นใจที่เงียบกว่าคำพูดเสียดสีของเขาอ่อนลงและความเดือดาของเขาก็ถูกแทนที่ด้วยอย่างอื่นความสบายใจในแบบของตัวเองถึงกระนั้นเขาก็ยังคงเป็นลูกเลี้ยงของฉันฉันไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเลยจนกระทั่งมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในเช้าวันอาทิตย์วันหนึ่งแดเนียลไปต่างจังหวัดเพื่อทำธุรกิจซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยขึ้นเมื่อบริษัทของเขาขยายตัวฉันอยู่ในครัวยังคงสวมชุดคลุมอาบน้ำผมรวบไว้หลวมๆกำลังชงกาแฟ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าและหันไปเห็นอีธานยืนอยู่ที่ประตูผมของเขายุ่งเหยิงจากการนอนหลับและเขาสวมเสื้อยืดสีขาวธรรมดาธรรมดากับกางเกงวอร์มไม่มีอะไรผิดปกติเลยนอกจากวิธีที่เขามองมาที่ฉัน มันไม่ใช่การเหลือบมองอย่างรวดเร็วเพื่อกล่าวอรุณสวัสดิ์อย่างสุภาพมันช้ากว่าอบอุ่นกว่าเกือบจะอยากรู้อยากเห็นอรุณสวัสดิ์ฉันพูดพยายามทำเสียงให้เป็นปกติอรุณสวัสดิ์เขาตอบเสียงของเขายังคงหนาจากอาการง่วงนอนเขาเดินผ่านฉันเพื่อหยิบแก้วและในตอนนั้นแขนของเขาก็ปัดโดนแขนของฉันแค่การสัมผัสเล็กน้อยแต่ก็มากพอที่จะทำให้ฉันรู้ว่าเราอยู่ใกล้กันแค่ไหน ผิวของฉันรู้สึกซ่าอย่างที่ฉันไม่คาดคิดเรานั่งที่โต๊ะดื่มกาแฟความเงียบระหว่างเราแตกต่างออกไปไม่ได้อึดอัดแค่มันมีความตึงเครียดบางอย่างฉันพบว่าตัวเองมองไปที่อื่นที่ไม่ใช่เขาโดยตรงกลัวว่าถ้าฉันสบตาเขานานเกินไปเขาจะเห็นบางอย่างในดวงตาของฉันที่ฉันไม่แม้แต่จะยอมรับว่ามันมีอยู่จริง บ่ายวันนั้นฉันกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่บนโซฟาเมื่อเขาเดินเข้ามาในตอนแรกเขานั่งอยู่ที่ปลายอีกด้านหนึ่งถามเกี่ยวกับหนังสือของฉันเราคุยกันเรื่องการอ่านเรื่องดนตรีเรื่องที่ชีวิตรู้สึกแตกต่างไปอย่างไรหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยในบางช่วงเขาก็เลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นราวกับว่ามันเป็นเรื่องปกติที่สุดในโลกและในระหว่างที่กำลังหัวเราะกับบางสิ่งที่ฉันพูดมือของเขาก็แตะลงบนหัวเข่าของฉันอย่างแผ่วเบา มันไม่ควรจะเป็นอะไรเลยมันอาจจะไม่มีอะไรเลยแต่หัวใจของฉันก็เต้นผิดปกติเล็กน้อยฉันมองไปที่เขาตั้งใจที่จะปัดมือเขาออกไปแต่ฉันไม่ได้ทำแทนที่จะเป็นอย่างนั้นฉันรู้สึกว่าลมหายใจสะดุดเมื่อนิ้วโป้งของเขาปัดเบาๆครั้งเดียวเพียงครั้งเดียวบนขาของฉันก่อนที่เขาจะดึงมือกลับไปฉันบอกตัวเองว่ามันไม่เป็นอันตรายเขาแค่แสดงความรักแต่คืนนั้นขณะที่นอนอยู่บนเตียงฉันก็คิดทบทวนมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ใช่แค่การสัมผัสแต่เป็นวิธีที่เขามองมาที่ฉันเมื่อฉันไม่ขยับหนี อีกไม่กี่วันต่อมาก็มีแต่การสัมผัสกันแบบเฉียดฉิวเมื่อเราเกื้อมือไปหยิบจานใบเดียวกันการเอนเข้าใกล้กันมากเกินไปเมื่อเราดูทีวีการปล่อยให้สายตาจ้องมองกันนานเกินไปเล็กน้อยเมื่อเดินสวนกันในโถงทางเดินแล้วก็มาถึงคืนที่เปลี่ยนทุกอย่างแดเนียลโทรมาบอกว่าเขาจะทำงานดึกติดประชุมติดต่อกันฉันอยู่ในครัวกำลังทำพาสต้าเมื่ออีธานเดินเข้ามาพิงเคาน์เตอร์มองดูฉันเราคุยกันเรื่องทั่วๆไปการหางานของเขาสภาพอากาศแต่มีความตึงเครียดในอากาศที่ฉันไม่สามารถเพิกเฉยได้ ในจุดหนึ่งฉันเกื้อมือไปหยิบชามบนชั้นและฉันรู้สึกถึงมือของเขาที่หลังของฉันไม่ได้แข็งแรงแค่การสัมผัสที่อ่อนโยนที่ทำให้ฉันรู้สึกเสียวสันหลังวาบฉันหันไปเผชิญหน้ากับเขาลมหายใจของฉันสะดุดสายตาของเขาจับจ้องมาที่ฉันราวกับกำลังค้นหาอะไรบางอย่างฉันอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่คำพูดกลับพันกันอยู่ในลำคอใจเย็นๆนะลูกฉันกระซิบมันตั้งใจจะเป็นคำเตือนแต่มันกลับฟังดูนุ่มนวลกว่านั้นเกือบจะเป็นคำอ้อนวอนรอยยิ้มจางๆปรากฏบนริมฝีปากของเขาฉันใจเย็นอยู่แล้วเขาพูดอย่างเงียบๆแต่น้ำเสียงของเขาบอกฉันว่าเขารู้ดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ในตอนนั้นฉันตระหนักว่าเส้นแบ่งนั้นได้เลือนลามไปแล้วเรายังไม่ได้ก้าวข้ามมันไปแต่ฉันสัมผัสได้ถึงความหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอากาศระหว่างเราสัปดาห์ต่อมาเป็นการเต้นรำที่อันตรายฉันพบว่าตัวเองสังเกตวิธีที่เขามีกลิ่นเมื่อเขาเดินผ่านเสียงของเขาเมื่อเขาเรียกชื่อฉันความอบอุ่นในดวงตาของเขาเมื่อไม่มีใครอยู่ใจเย็นใจเย็นนะที่ฉันกระซิบทุกครั้งเป็นทั้งการเตือนเขาและเตือนตัวเองแดเนียลไม่เคยสงสัยอะไรเลยสำหรับเขาทุกอย่างเป็นปกติแต่ฉันรู้ความจริงรู้ว่าบางอย่างได้เปลี่ยนไปตลอดกาลและเมื่อการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีทางย้อนกลับได้แม้แต่ตอนนี้ฉันก็ยังคิดถึงช่วงเวลานั้นในครัวว่าเสียงของฉันสั่นแค่ไหนเมื่อฉันพูดคำเหล่านั้นว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนการยอมจำนนมากกว่าคำเตือนเพราะบางครั้งขอบเขตที่อันตรายที่สุดคือขอบเขตที่คุณไม่รู้ตัวว่าได้ก้าวข้ามไปแล้ว